สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้
เอามื้อนี้ขั้นใบมัน
มันแล้วครับผมมื้อนี้มันอีกแล้ว
มันอีกแล้ว
ขาดอีกคนนึงเนาะ
เออ
เสียบตาย
เจ็บตายบ่มา
หมู่มามื้อติดภารกิจ
กำลังเก็บของอยู่
เก็บของเนี่ย
มื้อนี้มื้อนี้ ได้เขียดเมื่อคืนนี่
อ่า
ก็ สิมาใส่เบ็ด ให้พี่น้องเบิ่งก่อน หาอยู่หากินแบบธรรมชาติบ้านเฮาเนาะ
ใส่ อ่าน้ำไผ่น้ำหน้าไปสิครับ
ได้ก็ได้บ่ได้ก็แล้วแต่ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งผลงาน
อืม ตรงนั้นครับผมเราดูน้ำกัน
เราลุ้นเราลุ้น
อันว่าบ่ได้บ่ได้ที่สิได้หน่อยได้หลายกันนะแต่ว่าได้อยู่แล้ว เอาเบ็ดมามื้อนี้
ที่ได้ ที่ได้น้อยได้หลายเท่านั้นล่ะ
มื้อนี้เอาเบ็ดขั้นตรงมาได้ครับพี่น้องครับเพื่อนๆนี่ก็ เขียดอีโม่ มันบ่ เขียดอีโม่ครับนี่เอาหญ้าใส่พร้อมหมดเลยนี่ แต่มาเบิ่งด้วยโตดู
อุ้ยกำลังงามใส่กำลังงามเลยไหม
เหีย ใส่กำลังงามโอ้ยคักแล้วเนาะ โอ้นี่ครับเขียดอีโม่เฮานี่ นี่แหละครับเฮากันที่ห้อยห้อยปากมันได้พี่น้องเด้อแม่นบ่
อืม
เอาห้อยเบิ่งจักโต
ใส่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 กำลังงามเลย
ห้อยเบิ่งพี่น้องครับเบิ่ง นี่ครับ โอ้ไป หลังแรกประเดิมแหกหมานเพิ่นว่า ไปครับ นี่ครับผม หลังแรกเข้าได้ได้พี่น้องนะ ผมรอส้มน้ำกันครับว่าที่เป็นไงหมานบ่หลังแรก ครับพี่น้องมาเบิ่งหลังที่สองเขาครับผมนี่ตรงโค้งพอดีเลย อือหือนี่ครับผม
น้ำใสใจจริง
น้ำใสจิ้งลิงเออเอาขึ้นจังไหน เออ ตาย ตายแท้ คนบ่ได้ก็พันขึ้นรอบนึงไงตัว
โอ้
พอดียินบ่ พอดีสันสบายว่าปะนี่ มงคลมงหนึ่ง ฮะ ช้าหน่อยนะ นี่ครับหากินน้ำคลอง อันนี้เป็นคลองส่งน้ำของหน้าด้วยครับผมอันนี้เป็นคลองลักครับ น้ำลดลงหน่อยหนึ่งบ่หนึ่ง เฮ้ยมันกอเขียด ก็ปากสิเลยบ่ โอ้ หมดนะ ไปครับผม หลังที่สาม วันนี้รอลุ้นตอนยามเลยด้วยครับพี่น้องครับมานี่ พูดละเง่าทีเดียวเลยตอนยาม นี่ เสบายเป็นคนปักครับ เออน่ะแจ๋วแล้วนั่น แจ๋ว นั่งนำเข้ามาผิด นี่ครับ ใส่กล้องส่องหน้าใช้ไปเรื่อยๆครับเนาะ ไม่ยังจาน ไปยังเสือใบ
กำลังกำลังสิขี่รถกลับเนี่ย
ฮะไม่ยัง
กำลังสิขี่รถกลับถึกแล้ว
ถึงแล้วปัดทุกโอ้โหโอ้โหโอ้โห คือแห้งซะล่ะ นานว่าแล้วตัวจะดูถูกน้ำตื้นเดี๋ยวนะ
อืม เออ
อินไป
น้ำหน่อยๆใส
โอ้เอาพี่น้องเบิ้งนะตัวกำลังดื้อครับนี่ปลาคอ
ๆเออหืม
ตัวกำลังงามตัวนี้ <laughs> มันคือกินเขาเลิกเถอะจ้า
หืม
มึงนะ
โอ้มันก็สวดเต็มที่แล้วเบิ่งส่งเลย
คุณนะครับมันหิวเหรอ แม่นนี่ป๊อดเงียเขียดด้วยนี่ กินปลาเงี้ยก็เดือน
<laughs>
เดี๋ยวเรียบร้อยครับตัวแรกเขา ให้ดูถูกตัวน้ำตื้นถึงบอกกับตัว เรียบร้อยพี่น้องแต้มแรกเข้ามาแล้วครับผม เดี๋ยวรอลุ้นน้ำกันไปเลยครับ นี่ ถ้าชิรอกลับแล้วเขาจะไปหับแม่ เรียบร้อยครับ น้องพันไปบอกเต็ดปลาท่าน ปลาอย่างไร ปลาน้อย
ปลาป๊อกน้อยกำลังดื้อ
ใช่อะ โอ้ย
ปลาป๊อกน้อยกำลังดื้อ
เดี๋ยวยกกันมั้งโอ้โหโอ้ยบ่น้อยปานใดเด้อล่ะ ขีดสองขีดพี่น้องเอ้ย
ปลาวัยรุ่น
กำลังแก้วในถ้วยนึงนะ โอ้หลุดซะเนาะ แต่ว่าเอาใส่นี่ก้อนเขียดนะ อืมเรียบร้อยครับ โอ้ยปลากำลังดื้อกินง่ายๆเลย กินเก่งๆครับ เรียบร้อย เสียงนกกวักกับห้องแซวพี่น้องนะ ไป สองตัวแล้วครับบัด งานนี่รอเหลี่ยตัว ตัวใหญ่หักสิมาดอกตัวใหญ่ออกจากท่อ ไปครับผม โอ้เป็นยังไงไป
โอ้
เป็นยังไง
ข้ามันโกง
ขั้น ฮะ
มันสิเมียนบ่
โอ้ขั้นโกงเลยพี่น้องเลยขั้นหลังนี่ อืม
น่ะ
เบิ่งนะ อ๋อ เดี๋ยวนะโอ้โห
อุ้ยใส่ไงใส่ไงใส่ไง
โอ้โห ถึงว่าเคิงโลนะครับผมบัดนี้
บักไงเลย
เป็นไหนจานมา
มามา
โอ้ทิมตากู
มามามา
โอ้ย ล่มเลยพี่น้องเอ้ย โอ้
คือคือยังสิคือ
มันคือข้อหักอ่ะ
หืม
โอ้
คือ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 
เรียบร้อยครับนี่ เป็นไหนบักใหญ่ตัว เอา
เขาเบ้าตาเลยครับ
เบ็ดแตงเนาะ
เบ็ดแตงครับ อืม
ร้อยครับ เรียบร้อย ห้องดีแท้ เรียบร้อยครับเงี้ยเขียดกระโมหมานเถอะวะ ไปครับผม ใส่ไปต่อ แล้วก็จะไปต่อ อืม ห่วย เห็นตะเวนเลย กำลังกินในช่วงนี้เนาะ หกโมงแรงอ่ะ นี่ครับ ค่ำแล้วไปต่อ พี่น้องเอามายามเบ็ดกันครับผมสองทุ่มครึ่ง เป็นไรพันพันพันใบ ไอ้พันใบเป็นคนเบิ่งนะครับผม ฮะ มันยังอ่ะ
ขั้นวงอยู่
กันโกง เอาละครับผมกัน กันโกงกับมิเฮ่แหละครับผม
โอ้ย
โอ้โห
โอ้
ไม่ยัง
ได้ได้ได้
โอ้โห
ติดแล้วติดแล้ว
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ใส่เบิ้งเอามามามา
ขั้นแรกขั้นแรกเข้า
มาโอ้ใส่นี่เลยใส่เบิ้ง
ขั้นแรกขั้นแรก
โอ้โหเรียบร้อยครับขอตาครับเห็นป่ะพี่น้องนี่ครับพี่น้อง เอาติดตาครับผมเห็นป่ะ
หลังแรกเลย
หลังแรกเลยครับผมต้นหว่าครับผม ตำนานมันนี่มันมีตำนานอยู่ครับมองนี่ครับตำนานยังพันใบเอาเหรอ
มันมีตำนาน
ผู้กองมาเอาไว้ที่ไหนมึงเนี่ยปลาตกคักอะ
ห้าโล
หาหรือสิบมือนั่น
ผู้กองเอาไปห้าโล
หาโลสิบโลครับผมเนี่ยพี่จะบักรุ่นซ้ำแขนนะครับอันนี้รุ่นน้อยมั้งครับ
อันนี้อันนี้รุ่นใหม่
อันนี้สองขีดครับนี่ เอานี่ครับเบ็ดแตงเขาจะติดตาตลอดนะครับเด้อเพื่อยังคงว่าแตงในให้ไปเบิ่งใน คลิปเก่าๆของคนล่าหนูนะครับเด้อสีมีบอกวิธีอยู่ครับผมนี่ครับ ขอตาตลอดมันไม่รุดครับเบิดขึ้นไป ขออนุญาตปลดปลาก็ได้พี่น้องเด้อติดตามหลังต่อไปครับสิหมานคือเก่าบ่ ไปครับผมพี่น้อง เบื้องหลังนี่หลังที่สี่ที่ห้าเฮาครับผม สิมีตัวบ่ มึงนึกพันไป โอ้หลังนี่หัวหัวข้ามออกไปตัวนึงตัวนี้ ฮะโอ้ยมันคือห่าวเท่าล่ะ ป้า
เรียบร้อยเรียบร้อย
เห็นไหม
บักกะต้นบักกะต้น
โอ้เขียดตายโคโลอยู่เลย เรียบร้อยครับผมอ้าวมือบางหัวข้ามเอาไปตัวหนึ่งตัวเนี่ย
อืม เออ
เอามาเอามา
บางบางแรงอันใดตัวหนึ่งบ่อันนี้
อืมอืม
เนาะ
เรียบร้อยไปแล้วตัวที่สองของหลังนี่ครับผมนี่ เอาใส่ถุงเงียเขาเลย
บางแรงได้ตัวหนึ่งเนาะหลังนี้
โอ้โหติดตาเลยบ่พี่น้องมึงเห็นพี่น้องมึงฮักเนี่ยเห็นบ่ ติดตาครับผมโอ้ยหวาดเสียว จะหาว่าทารุณสัตว์อีกละ <laughs> เฮงยากอยู่ เนาะตัว ตัวที่สองขึ้นอีกมากแล้วครับผม หลอกมาขับเนาะ ตอนใส่ยามกลับได้ไปสามตัวได้พี่น้อง โอ้เขียดตายคนหล่ออยู่นี่เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง โอ้ยโอ้ย โอ้ไม่เรียนเป็นน้ำไผ่พุ่น
เออมัน
พุ่นอ่ะ เอาเสร็จมาเบิ่งอีกรอบหนึ่งมั้งเนี่ย ใส่รอบสี่ทุ่มเนาะ
เหมือนส่งนะ
เอาลงหน่อย อีกนิดนึง เขียดถิ่มมะเอาเอา เออซ้ำนี่ก็ได้โอเคโอเค โอเคแล้วซ้ำนี่ โอเคซ้ำนี่ ไปพี่น้องหลังต่อไปครับผมเดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันต่อ ตัวที่สามหลังนี่ เอาทุ่งเขียดไป อืม อ่ะพี่น้องเบื้องหลังนี่ครับผมที่เป็นยังไง ให้พันใบเป็นคนยามนะครับเด้อคนละหนูสีฐานโคกจับเขียดไปน้ำครับนี่ เอาเป็นยาเวลาเขายามนะครับ
โอ้ยเฮ้ยไม่ไม่ไม่
ฮะ มันยัง
ทึกทึก
ถึกแล้วบ่โอ้
เก้าคือเก้า
ตัวที่สองที่สามตัวนี้เอาละครับ
อืม เอาเอาบินกันไปบินกันไปมึงอ่ะ
มาจับจับ โอ้โหพี่น้องเห็นบ่
เว้ยตัวน้อยก็ก็พอได้กินอยู่
ปลากำลังหาตัว หากินหาอยากไปเนาะพี่น้องเนาะ
เออ
วิถี ชาวบ้านเนาะครับผมเอา
โอ้
เอาเอา
ยโอ้ย
ไปอีกแล้ว
หาหลากมึงเอ้ย
<laughs> โอ้ยพานใบปล่อยปลาอะไรพี่น้องรุดมือมาสั่น
โอ้ยยังวะ คือเก่า
<laughs> โอ้สไตล์เดิมครับผม ขันปลาบรุดมือนี่บ่แม่นพานใบละ
โอ้ เออแมนคือคืออยู่วะ
อืม เอาเอาไม่เดี๋ยวเอาไม่ครับเพิ่นว่าตัวหน่อยบ่เอา
โอ้ย
เอาไหมเอาไหม
ห่างเอ้ย เครียด
นี่ดูนะ ชอบ อือหือ
ยังวะ
แสดงปลาหลายได้เนาะ ตัวกำลังงามๆเลยพี่น้องเอาใส่ไปก่อนครับเดี๋ยวมาลุ้นต่อ
โอ้ย หมดแห้งเลยบัดนี้
พอพอพอโอเค ไปพี่น้อง ปลาพี่น้องเบิ้ง อุ้ยกระปูจับปูให้น้ำเน้น
เนี่ย
นั่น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  จับเอา เออเอาใส่นี่
อืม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 
เอาใส่นี่เอาใส่นี่
อืม
ใส่ลงไปนี่ กระปูพี่น้องโชว์พี่น้องนะ หันมา ผ่านไฟตัวของไปคนนี้ล่ะเออนี่ครับ ปูพี่น้องปูมือที่กำบางไงไปเอาไปย่างกินห้อง นี่ครับ หรือเบื้องหลังนี่พี่น้องมันเฮ็ดจังไงเนี่ย มันไม่ยังนะ ปาดเอาเอาเขียดมาพันอยู่ปลายปลาหลุดไปครับผม
โอ้โอ้โอ้โหนิบ
มาเดี๋ยวแก่มือไหมครับผมนี่พูนา พันอยู่ปลายเหมือนพี่น้องมูนุพูนา เห็นไหมครับ <laughs> เอาแก่มือไหมพันไป ปาดคือไปพันจังสั่น
อย่าง พันอันนี้พัน
มันดิ้นหลุดดิ เขาว่า มันปั้นหลุดนะมันปั้นหลุดน่ะ
คืออยู่วะ มันปั่นหลุดเลยมันมันเสียดแหลกเลยนี่
โอ้โห บ่ได้มายามง่าย ไปครับอีเมียมาจากตลาดพี่น้องเอ้ย ไป ไปต่อ ให้ปั้นไปก่อนยำ
เมาก็เมา เฮ้ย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 
มีอีหยัง
ได้ได้ได้ไม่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 
อีหยังอีหยังได้ปะ
มามามา ว้า ว้า คัดโป้ของลงคุณน่ะ
แม่นบ่
ว้าว้า
โอ้คุณนายพระคุณก็เถอะจาน
เฮ้ย
พี่น้องครับผม
แม่งคักแม่งคัก
ไหนเบิ้งเท้าขั้นเบ็ดกันมาเบิ้งหน่อย โอ้โห
โอ้ใส่ไง
นี่ครับผม เดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวไปมันเดี๋ยวมันมันสิปล่อยมันหลุดจริงๆล่ะ
เรียบร้อยครับพี่น้อง
เข้าตา เบ็ดแตงครับ
เรียบร้อย เขาตาตลอดครับผม
เยอะ
มา
ฮะ อึด
มาจับมาให้มันชัวร์เนี่ย
อึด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 เดี๋ยวฉุบอะไรอีก
เอาใช้นี่เลย เอาใช้นี่นะ <laughs> ขึ้นโคก
ย่านไว้
ขึ้นโคกครับผมพี่น้อง มันดึงรุดน้ำไปตัวนึงแล้ว อืม ขึ้นมาถนนเลยครับผม ใส่เบิ้งไง
อืม
อืมนี่ครับผม
ใส่ใส่โอเคอยู่
โอเคครับใส่นี่
สามขีด
สามขีด ติดตายคือเก่าเห็นไหมพี่น้องเห็นไหมเห็นไหมพี่น้อง
อืม
เพื่อนๆนะครับผมนี่ครับนักล่าเขา นี่ครับเบ็ดแตงครับมันจะถือตาครับผมจะเกี่ยวตาเป็นส่วนมากนะครับเนาะ เปอร์เซ็นต์รุดสิหน่อยครับผมอืม เรียบร้อยครับผมเอาให้พันใบคนปลด เขาก็จะได้ไป รุ่นตัวมีโตใหญ่เด้เห็นบ่บอกบ่เสีย
อืม
พันใบว่ามันจะมีปลาบ่ท่านพี่น้องว่าเบิ่งหน้าพันใบครับ <laughs> มาเถียงอาจารย์ได้ยังไงพูดแล้ว <laughs> มันได้เลยมาคุยอีกหน่อยเลยคนละหนูนะพี่น้องสไตล์ นี่ครับผลงานเท่าขึ้นนี่ พดก่อนเอาติดตามลองต่อไปด้วยครับพี่น้องขออยากเก็บปลากันครับ ฟังบรรยากาศบ้านนอกบ้านนาครับผมพี่น้องครับ
ปวดเยี่ยวแห้ง
ผมจะแห้งอีกค่ะเฮ้ย <laughs> พี่น้องเอ้ย
ปวดเยี่ยว
เด็ดปลาหมานปลาเหี่ยวแตก ให้ลังนี้มันเถอะเอาใส่วางแรง
อืม
เดี๋ยวได้วาง
เออใส่ใส่หงแรงใส่ไม้นี่เนาะ
เออดู หึเบ็ดขึ้นดิ้นๆวะ
ถึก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 
ถึกวะ
โอ้ ไงเลยไหม
โอ้โห
ไงเลย
เอาละครับผมพี่น้องมาเนี่ย
ไงเฮ้าเอ้ย แม่งเอ้ย
เดี๋ยวได้มึงส่องไฟออกข้างๆ
เออ
นี่ครับพี่น้องโอ้โหปลาโคใหญ่ครับโอ้โหปลาโคใหญ่ครับ
เฮ้ยเฮ้ยมันสิหลุดดิเลย
อืมมันรู้จัก เกี่ยวตาปะเนี่ย อือหือพี่น้องเอาจัดการพันไป โอ้โห
คัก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 
มันมาเสียใจเบ็ดแตงบ่ เอาพี่น้องโอ้โห
อืม
ซ้ำตัวหนึ่งนี่เหรอ ไงก็บอก
อืม
เดี๋ยวใส่มันเกี่ยวใส่ โอ้ยขอเลิกคุณ
มันมันหุบเข็ดเข้าไปข้างใน
ขอกระพุ้งแก้ม โอ้เอาคือรุดง่ายแท้
เรียบร้อย
ดีนะหมดรุ่นเนาะแต่ว่าไงไหนยกมือกันหน่อย
เดี๋ยว เกี่ยวใส่มัน
ถ่ายรูปตรงไหนกันพี่น้องโชว์พี่น้องกันเอาคอใหญ่ เอาครับผม เก็บเก็บเก็บเดี๋ยวสิล้น <laughs> เอาจัดไป หลังต่อไปครับผมพี่น้องครับ เดี๋ยวใส่เงี้ยกัน โอ้โห พานใบเถียงแต่บ่มีปลามีปลาพี่น้อง จัดไปครับ อยู่ใส่ทางโค้งเขา
เออเอา
อยู่พี่บ่
ได้ได้
ใส่ละนี่ตัวเอาเดี๋ยวไม้เฮาอยู่นี่ครับเดี๋ยวผมเอาไม้อีกตัว ไปมึงดู องโจ้
โอ
เอาอีกแล้วพี่น้อง
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวสองหลังติด
ต่อเนื่องเลย
สองหลังติดเลยครับ
สองหลังติดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวบังดักพัดใบพี่น้องไง
เออ
ใส่เบิ่งกันเดี๋ยวพาเบิ่ง
เนี่ย เนี่ยเนี่ย
พี่น้องเขาเบิ่งเนี่ยปลาที่เบ็ดเป็นยังไง
เนี่ย เออ
โอ้โห
เออ เออ
เอาเชียงใหม่ข้างๆเออเดี๋ยว ดึงมือกันนะเออเรียบร้อยครับ
อย่างงามใส่ใส่งามใส่งาม
ไป
เฮ้ย
อือหือใหญ่
อย่าหาว่าเสือใบไม่แน่
ใบไม่แน่สันว่าเอามือนี้ละ
หืม
นี่
หืม
นี่ใส่นี่เลย โอ้โหโอ้โห
หืม
เดี๋ยวเบิ่งกันโอ้เกียบตาครับรอบนี้ครับผมนี่เรียบร้อยเห็นไหม ไอ้บินตาให้พี่น้องมึงเนาะ นี่ครับเอ้ารุดคอยเลยนึง เอาดูง่ายๆครับผมก็ตา อืม
มันไปแล้ว
สเปรย์ไปแล้วสองหลังติดเลยพี่น้อง พูดพูดเฮ้ยพูด
นี่
น้ำขุ่นหมดนะปลา
นี่
ปลามันหมด
เออป่า
ปลามันแล่นนะพี่น้อง
ป่ามันแล่นไปแล่นมาอยู่นี่แหละ
เพี้ยเพี้ยเพี้ยโอ้โห เอาเอาใส่ไว้
โอ้
เอา
ย
เอามาเนี่ยตัวมันตัวจับเอา เหยียบเบ็ดอีกพี่น้องเลยครับ
หนักกว่าเก่าอีก
ครับผมพี่น้องวันนี้มาสรุปผลงาน หัวค่ำกันคืนนี้นะครับรอบสองทุ่มครึ่งนะครับ ในป่ามากครับผมพี่น้อง ทั้งหมดตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดตัวแล้วก็ปูตัวหนึ่งครับผม เนี่ยใส่งามอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าตัว นะครับนี่ใส่งามครับพี่น้องเห็นไหม นี่ครับ สี่ห้าตัว เดี๋ยวเราตามรับเสาร์อีกนะครับพี่น้องสำหรับคืนนี้นะ สิแค่นี้ก่อนครับผม ใส่งาม อ่ามือเสาเจอกันครับ สวัสดียามเช้าครับผมพ่อแม่พี่น้อง เห็นปะ เนี่ย มันขึ้นกลัวเพราะว่ามันดิ้นอยู่ในทั้งทีนะ
ยางมาบ่หด
ยังอยู่ปะ
ท่านกินไม่หลุด
โอ้ เรียบร้อย ดูว่ามันขึ้นนี่ครับผม เฮ้ย
ได้การแล้ว
เอาละครับผมพี่น้องบัดนี้นี่ ทั้งนี้เอาสิ โอ้โอ้ยไอ้ไฮไม่ไฮเป็นน้ำอยู่มัน
สาวโบสกับใจหา
อืมครับ เรียบร้อย พิษตาโคโลอยู่อู้ มันได้ป่ะเนี่ย ที่แม่จะไปทำบุญ โอ้ไหน เรียบร้อยวะนี่ ตาย ตัวแรกเข้ามาแล้วครับผมเศร้าเด็พี่น้อง เพื่อนขอตาครับผม ไป ไปรถเดี๋ยวกูยามไปเรื่อยจ้า นี่ครับ นี่ครับลังรุดมาขึ้น ปลารุดไปเลยครับผมเดี๋ยว อึ๊บ นี่ครับติดตาครับ ใส่เบิ้งนะครับผมพี่น้องเบ็ดห้องเห็นว่า มันที่ติดตาครับเนี่ย นี่ครับ ติดตาแล้วที่ว่าค่อยรุดครับนี่เบ็ดแตงครับผมนี่ มันที่เกี่ยวตาตลอดครับผมไป ไปต่อครับพี่น้องหลังต่อไปเดี๋ยวเก็บบัตรหลังนี้กัน หลังนี้บ่ถือนะครับอยู่ซื้อครับ นี่ครับไป อือหือพี่น้องครับเบิ้ง เพื่อนๆครับหลังนี้ ปลามันคือเป็นจังซี่เพื่อนๆว่า อืม อืม กินของผมจังไหนนี่ครับ มึงดู มึงว่ะ โอ้โห มันพันจนจังหมดครับคุณนะ รุดไปเสยครับ โอ้โห ปาด คุณนะครับพี่น้องมึง โอ้โห ปาดเห็ดคักเห็ดเนี่ย คุณนะปลามันนั่งแลนมาอยู่คุณนะครับผม ไปครับผมพี่น้องหลังต่อไปครับผมโอ้โห เงืดเลยว่ะ กินจนจังรุดไปอีกครับโอ้ยไปครับผม อือหือ เรียบร้อยครับผม อืม แจ๋วพี่น้อง เรียบร้อยครับ หลังนี่ตัวก็เริ่มงามครับผม ไปครับ ได้อีกบ่นี่
ยำได้เก้าลำได้ปลาเล็กตัว
ได้เก้าหลังละ สองตัว
โอ้ย
มันหลุดเบิดพี่น้อง จังนี้ใส่หมดเท่า อยู่นี่บ่
โอ้ข้าวนี่โป่งๆว่ะไหม
โอ้
โอ้
ปาด
นี่คือที่ได้เว้ย
มันคืออยู่บนนี้พี่น้องเอ้ย อือหือ
นี่นี่
โอ้ก็ดิ้นทั้งทีล่ะ
วะวะ
โอ้โห เอาขั้นกงเก็บพักพี่น้องเอ้ย
บนนอหลุดบนนอ
อยู่บ่ล่ะ
อยู่อยู่
เฮ้ย
มันพันไหม
ถอนมันต้นถอนต้นมะโลดแล้ว มันบ่ขึ้นอีก
พันจังไดวะ
เอาเอาเอางามขามเทศออกก่อนเลยเออ
โอ้โอ้โอ้
พัน
เท่าไหร่เขาจะโปรตีนอีก
โอ้ คุ้มเหยื่อเขียดได้ไง ออกมาอีกทอมเอาอีกทีนึง
สนอสนอ
โอ้ยบ่ดูเราติดตาแล้ว โอ้เพื่อนไป
เออโอ้ยหาทุ่ม
ดูถูกจัง ดูถูกยังไงวะ
อย่าน้ำตื้นๆอย่างเงี้ยดูตัวปลาสักก่อน
อืม สามสี่ขีด อ้างมันสิพื้นปูนครับ
เฮ้ยปลาขีดเดียว
<laughs> ขอโทษขีดเดียวจังเลยเนี่ย ผมสรุปผลงานเช้านี้ครับผมพี่น้องครับผม เช้านี้นี่ปลาหนึ่งสองสามสี่ห้าตัวครับผม นี่ครับห้าตัว นี่ครับห้าตัวเช้านี้พี่น้อง อันนี้ผลงานเมื่อคืนเท่าครับผม <laughs> หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดตัวเลยครับ นี่นี่ผลงานเมื่อคืนครับผมเช้านี้ การหาอยู่หากินแบบบ้านเฮาครับผมกับพ่อได้กินอยู่ครับผมนี่ครับ พ่อได้แก้วได้ต้มนะครับเนาะหากินไปครับผม นำตรงไห้ตรงหน้าเขาแบบนี้ครับผมนี่บรรยากาศ สีนะครับนี่ เนี่ยเขาก็หากินในหน้าที่ครับเขากินใส่ในร่องนี่ครับผมนี่ ร่องเหมืองนี่ครับผมนี่ที่หาข้างต้นม่วงครับโอ้มัน เชื่อมไปถึงหน้าท่อคลองใหญ่ผมนะครับเด้อ ครับผมหลังจาก <laughs> หาหนูจะไปที่ได้หากินทางหน้านะครับผมพี่น้อง ผมก็ใกล้สิปิดไม้ใส่หนูแล้วครับผมว่าที่ไปใส่จัก เออ จักคลิปสองคลิปก็เศร้าแล้วครับผม สิปล่อยให้หนูมันแพ้นะครับโอ้ยมันกระโดดห่าวเถอะพี่น้อง โอ้โหโอ้โหมันเลยพี่น้อง เอา ห่าวดีแท้ครับผม ไปพี่น้องเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมกับพันใบ พี่ศักดิ์เข้ากับมาแจมหน่อยหนึ่งตอนเช้านะครับเนาะ ผมไม่อยากออกกล้องน้ำนะครับผม <laughs> เก็บไว้พอได้กินนะครับโอ้โหนี่ครับผม นี่ นี่ครับนี่ก็ได้ประมาณสองสามโลอยู่ครับผม เนาะ พอได้กินนะครับผมไป เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ อึ๊บ